ไทยที่ร้อยเอ็ดนะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่โชว์ไว้สวย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซี ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
นี่ชนะทางด้านของโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายที่จังหวัดลพบุรีนะ
วันนี้นำท่านมาที่ งานของดีอำเภอชุมพลบุรีครับเทศกาลงานปลาไหลครับ
คู่นี้สมศักดิ์ศรีมากๆครับ น้ำหนักที่ชั่งเอาเมื่อเช้านี้ครับ
วันที่ สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
มาแบบว่าเต็มพิกัดพอดีครับสี่สิบจุดห้ามินิเวท
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ นำท่านมา
แต่ครับคุณนพล คู่นี้
ชมคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
อายุสิบห้าปีเท่ากันนะ ส่วนสูงก็ยังเท่ากันอีกนะ
รุ่นพิกัดน้ำหนัก สี่สิบจุดห้า
มัน
กิโลกรัมครับ
วัดกันได้ครับเพราะว่าทุกอย่างมันมาเท่ากันหมดแล้วครับ
แดงก็คือจอมโหดเล็ก แม่ทองใบรีไซเคิลนะครับหรือว่าสิทธิ์คุเยี่ยมเดิมนะครับ
กรรมการกิตติศักดิ์ศรีแก้วครับ
ส่วนน้ำเงินนี่เพชรเตชิน หนุ่มราศีครับ
บนเวทีนี้ให้ทีมงานของ
แดงนี่จากนางรองบุรีรัมย์นะครับส่วนน้ำเงินนี่จากราศีสไล
อบตสุรินทร์
จังหวัดศรีสะเกษครับนี่กรรมการอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับ
คู่นี้ก็ สู้กันแบบรางวัลพิเศษนะแปดหมื่น
คุณนี้แปดหมื่นนะแปดหมื่นแปดหมื่นครับแปดหมื่นแปดหมื่น
ผู้ชนะสมศักดิ์ศรีครับนอกจากเข็มขัดแชมป์แล้ว มีรางวัลพิเศษอีก แปดหมื่น ครับไม่ธรรมดานะครับมวยภูธร
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณผู้กองรันสารคามนะครับ
มาดูว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนของชมรมมวยสยามไพศาลจะอยู่ไหนนะ
ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานอนุมัติคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
จะอยู่ที่บุรีรัมย์หรือจะไปศรีสะเกษ
ครับจะเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ
รุ่นสี่สิบจุดห้า
ของอีสานจริงๆ
ครับ
ครับก็
ตัวจริงเสียงจริง
ม
เบีอร์หนึ่งอีสานนะแล้วก็ทั้งคู่นี่เป็นเด็กอีสานใต้กันทั้งคู่นะ
ทุนการศึกษามี เงินเดิมพันนี่แปดหมื่นนะครับข้างละสี่หมื่น
แดงบุรีรัมย์น้ำเงินในศรีสะเกษนะ
ใครจะเข้าคิวมา
แดงนี่ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์คูเยี่ยมนะครับส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่หนุ่มราศีครับ
ชิงแชมป์เตรียมรอไว้เลย ส่งประวัติส่งอะไรมาที่
นี่หนุ่มราศีลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับ
ประธานจัดลำดับคุณนำพิชิตมนสยาม
หัวหน้าค่ายครับ
ครับจะพิจารณาตามโปรไฟล์ครับว่าใครที่มีดีพอที่จะมา ชิงแชมป์กับทางด้านของทั้งคู่คู่ที่ได้ครับ
อืมแปดหมื่นครับ สู้กันที่แปดหมื่นครับคู่นี้ครับ
คู่ต่อไปนี่ก็เป็นคู่เอกแรกเลยนะฮะโยธินกันแล้วเป็นของเพชรบ้านดอนนะฮะ
โอ้แฟนมวยนี่ถือว่าแน่นเอียดเลยครับ
เตรียมเลยครับโยธินเพชรบ้านดอนนะ
อื มอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับ
ครับก็แจ้งไปยังทีมงานเพชรบ้านดอนนะครับ โยธินดาบรันสารคามแจ้งมาแล้วครับ
แหมวันนี้ต้องขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดแอทพี
ห้าพันบาท ค่าหน่วยกิจนะครับ
เอ เควาย โอ เค เจ็ดเจ็ดครับ
ขอให้ทีมงานเพชรเสียงทองครับ
นี่รวมสนับสนุนในการถ่ายทอด
ทีมงานของเพชรบ้านดอนเก็บมาที่ห้าพัน ครับ
ผ่านทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับนี่ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดปวินาคาเซ็นเตอร์ ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณ คลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ครับนี่โรคลินดวงนี่หายขาดครับ ขอบคุณรัตน
คู่ต่อไปเตรียมนะฮะโยธินกับทางด้านของเพชรบ้านดอนนะเตรียมเลยนะ
บริการครับทีมงานน้องพาวแรมโบ้นะครับ นี่ทีมงานบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวด้วยนะครับ บรรยากาศสดๆตรงนี้ที่ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีครับ
บันทึกยกที่สองครับเป็นคู่ ชิงแชมป์ว่าง มินิพินเวท สี่สิบจุดห้ากิโลกรัม
นี่ครับเขาวังครับเขาวัง เพชรสุภาพันธ์ครับ ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของหนุ่มราศีครับ นี่คุณพ่อครับ
จบพักยกนะ
หนุ่มราศีลูกเจ้าพ่อมเหสักครับนี่มีอาจารย์สิมิงดำเอื้อสัมพันธ์ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ พักยก ระบบคอมพิวเตอร์ครับพักยกหนึ่งหนึ่งแปดที่ให้ความกรุณาพวกเราแล้วก็ขอบคุณ
แดงนี่ซ้อมสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับ
หลายๆภาคส่วนนะครับที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นงานที่
โอ้ถือว่าอากาศหนาวครับวันนี้อากาศหนาวครับนี่อาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที
เออ
วันนี้เราใช้กรรมการชุดสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ครับนี่นำโดย
โดยเฉพาะคุณชลันเป็นพิเศษครับ รางวัลพิเศษ
หมวดรอดได้ดีครับ
รางวัลคู่เดือดครับ ห้าพัน บาทวางเรียบร้อย
น้องชูป้ายบอกยกน้องจีจ้าครับ เราจะมีการ ให้คะแนนทุกยกนะครับคู่ชิงแชมป์ของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
คุณสองนะครับ แปดหมื่นเข็มขัดแชมป์มินิฟิตเวทเบอร์หนึ่งของภาคอีสานโอ้โหมีหลายอย่างมาก
ข้างล่างนี่ โอ้แฟนมวยก็ลุ้นแหละครับอ่ะมา เริ่มยกสองครับ
เข้าสู่สนามครับยกที่สามนะครับพอยกที่สองครับท่านผู้ชมนะยกที่สอง อากาศหนาวก็ ครับวันนี้นิ่งนะฮะ โอ้ท่านผู้ชมที่
นี่ยกที่สองนะครับ
อยู่ภายในสนามนะเสื้อหนาวขายดีนะ
เสื้อกันหนาวอย่าไปเรียกว่าเสื้อหนาว
แดงนี่จอมโหดเล็ก
ถ้าเสื้อหนาวไม่มีคนไปซื้อครับยิ่งใส่ยิ่งหนาว
คุณแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับส่วนน้ำเงินในหนุ่มเตเพชรเตชินหนุ่มราศีหรือว่าชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับ
นี่ครับยกสองนะ สำหรับแชมเปี้ยนของชมรมมวยสยามเป็นเดิมพันแล้วก็รางวัลพิเศษอีกแปดหมื่นด้วยนะคู่นี้นะ
คู่นี้สู้กันที่แปดหมื่นครับ
กรรมการเกียรติศักดิ์บอกช้าไปน้อง
สี่สิบจุดห้าจะเป็น
มวยชิงแชมป์นะ
ฝั่งแดงหรือว่าจะอยู่ฝั่งน้ำเงินครับเข็มขัดของชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่นสี่สิบจุดห้า
ถ้า ถ้าจะเอาตามกติกา ของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่กำลังจะ
ครับ
จะทำแล้วก็ทำมาแล้วครับเปิดเปิดหัวมาแล้วนี่คือ ต้องให้คะแนนทุกยกครับคุณลุงสุริยา ให้คะแนนทุกยกมีโชว์คะแนนด้วยในอนาคตไม่แน่ครับเราอาจจะได้เห็นนะครับ
โดยเฉพาะทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในช่วงหลังนี้ก็
ดูทั้งคู่นี่ยัง ยังนิ่งครับ
มวยนี่ต่อยสามยกก็โชว์คะแนนนะ
มาวืดครับซ้ายของจอมโหดเล็กครับ
ใช่ครับ
ต่อไปพัฒนาการของมวยภูทรบ้านเราน่าจะมีนะ
แดงนี่จอมโหดเล็ก
ก็ก็น่าจะมีบ้างนะ
เอ่อคิดว่าเป็นการพัฒนาการอย่างใหม่ครับเราก็รอดูครับ
เพชรเตชินนี่น้ำเงินครับ ยกสองนี่ด
โดยเฉพาะโครงการของ
ู จ้องกันนานหรือเปล่าครับ
มวยต้นกล้าสู่สากลนะ
ถีบครับ เพชรเตชินครับ
ก็เป็นที่ยอมรับนะเดี๋ยวนี้นะ โครงการนี้ก็โดยการนำของทีมงานเพชรยินดีนะของผู้กองรังสำนักงานในสารเข้ามานะให้กับทางด้านของมวยภูทรได้มีโอกาสขยับเยื่อนส่วนเกมบนทีนี่เริ่มสนุกนะครับคุณธนพล
อืมเอา มาดูครับคู่นี้ครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนี่จัดให้เลยครับ
แรกได้เลยน้องครับออกได้ออกเลยครับไม่ต้องประหยัดประเภทอาวุธแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
แปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่น
คนมีสี
นี่
โอ้นี่ครับขวาครับถีบขวาครับเพชรเตชินครับ
อีสานครับ วิกฤตโควิดมาจนมวยมาได้ทุกวันนี้ครับบนเวทีมายกที่สองครับ
มาดูอยู่มือซ้ายหลุดซ้ายหลุดซ้ายหลุดครับ
อยู่ไกลกันนานไม่ได้ครับ
ก็
จอมโหดเล็ก
ขอบคุณอย่างสูงนะฮะ
มาน้ำหนักน้ำหนักนี่ถือว่าไม่มีปัญหาครับคู่นี้ครับ
ไฟฟ้าเปิดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะ โดยทางด้านของท่าน
เมื่อเช้านี่มีการชั่งน้ำหนักครับ
พิทักษ์และจิตปานนะท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ขอบคุณทางด้านของกองทุนพัฒนาการกีฬาชาตินะ
ถือว่าสบายสบายแล้วครับ สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่น สี่สิบจุดห้า
โดยดรสุปราณีพุทธศาด้วยนะฮะ
ครับ อ้าวใครจะได้ฉลองแชมป์ก่อนปีใหม่ครับ
สนับสนุนเยาวชนเยาวชนครับ รากหญ้าสู่สากล
อืมอืมยังครับ
แล้วก็ โดยเฉพาะทางด้านของ
จอมโหดเล็ก
ต้นกล้ามวยไทยในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็ ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงทางด้านของท่านสสดรประกรณ์มุกเจริญพร กับนายกสมาคม
ยกสองครับ
กีฬามวยไทยกีฬามวย
ยกสองยกสองครับ
ไทยอาชีพภาคอีสานนะ ที่
นี่ผลงานของ
สนับสนุนของโครงการของต้นกล้ามวยไทยนะ
ดาบเจมส์ครับ ผลงานของท่านนายกเสรีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเสรีสุวงศ์ครับ
อ้าวนี่ มาดู
กมลวินิจ
ดูแล้วนี่ขวาของเพ่ชรเตชินนี่
ที หน้าเสือรายใหญ่
เร็วเลยครับ
ที่จัดรายการวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมของดีครับ
วางแล้วโดนวางแล้วแม่นครับขวาของเพชรเตชินอ้าวนี่มีถีบซ้ายครับ
ที่ลืม ที่ลืมไม่ได้นะพี่น้องชมครับยักษ์ใหญ่ของเรานะ นี่ก็คือด้านของดาบตำรวจวิทิตสิงห์จันทร์นะ
อืม มาตามสเต็ปครับ ทางเพชรเตชินครับ
หรือดาบเจมส์นี่
นี้ดูแลไม่ห่างครับ
ดาบเจมส์
มาหมดยกที่สองครับคู่นี้เก็ดเล็กเก็ดน้อยสักนิดหนึ่งครับก่อนชกนี่ทาง
ดาบเจมส์ อู่หลานกำนันสุข เป็นที่ขึ้นชื่อรือชานะ
พักแป๊บครับเดี๋ยวกลับมาชมกันยกสามของจริงมาแน่นอนครับ
มุมแดงนี่ นำเงินมาวางที่หนึ่งแสนนะครับ
โอ้อากาศนี่
เพชรเตชินสู้แค่สี่หมื่นครับ
หนาวหนาวอย่างนี้นะ โอ้ในสนามก็ต้องดมนะ
อ่า ก่อนชกนี่ทางฝั่งแดงนี่มีหนึ่งแสนครับ
แฟนมวยก็เชียร์ไม่ออกนะ
แต่ว่าทางมุมน้ำเงินนี่สู้ให้ที่สี่หมื่นครับ
หนาวมาก
สรุปแล้วคู่นี้นี่ไปกลับที่แปดหมื่นนะครับ
ไม่กล้าออกอาวุธนะถ้าออกอาวุธไปเนี่ยมีอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะ
คู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่นสี่สิบจุดห้า
อย่าไปยก สองนิ้วสามนิ้วก็ลำบากนะ
กิโลกรัมครับ
แต่ถ้าเห็นใจนักมวยเขาสู้กันบนเวทีนี่ไม่กลัวหนาวนะ
อ่านี่บรรยากาศถือว่าอากาศหนาวละเยือกเลยครับ น่าจะ ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาครับต้องมีครับ
ครับก็แจ้งไปยังคู่มวยคู่ต่อไปเลยนะครับ
นะอย่างน้อยๆนี่ต้องต่ำกว่ายี่สิบ องศานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็
อุณหภูมิที
เชิญบนเวทีสแตนเลยครับ
่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีครับ
โยธินดาบรันสารคามกับด้านเพชรบ้านดอนเพชรสิงห์ทองครับ
นี่ตอนนี้เราก็ นะ
เชิญเลยครับบนสแตนนะครับ
หลายท่านนี่ต้องต้องใส่สามถึงสี่ชั้นเลยครับอากาศหนาวครับ
ดูดูยกสามนะ ดูให้หายหนาวเลย
ขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับ
อ่าหยุดตรงนั้น น้องเอาหยุดภาพนี้กด
แอทพี เอเควายโอ เคเจ็ดเจ็ด
ชัตเตอร์
นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับขอบคุณปุ๋ย
หนึ่งสองแชะ แล้วก็หันไปทางนั้นยกไว้สักสามวิ
ตรานกปากห่างครับดีจริงไม่ได้โม้ด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็หันมาทางนั้นด้านด้านสแตนยกไว้ก่อนครับยกไว้อย่าเพิ่งเดินมาเออยกไว้ก่อนเออ
เอากี่นาทีเอาสิบนาทีไหม
ให้หายหนาวไปเลยนะ
ครับ
ให้
เข้าสู่วิธีครับท่านผู้ชมครับมาที่
ให้ ให้ท่านนายก
ตามต่อในยกที่สามนะครับแดงจอมโหดเล็ก
ให้ท่านนายกได้ชมนะ ให้หายหนาว
ส่วนน้ำเงินนี่เพชรเตชินครับ
ของจริงมายกนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม
ยกสามนะครับ
คู่นี้อินเวฟ
โอ้นายก นายกของเราเนี่ยเป็นคน
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ
รักเดียวใจเดียวนะ อ่ะกลับมาบนเวทีครับ
ผู้ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานต้องขอบคุณผู้กองรันสารคามครับ
ยกที่สามนะ
ของครับ
ของจริงมากเลยเนาะ
ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
เตชิน
อนุมัติคู่ชิงแชมป์นะครับ
ราศีหรือว่าเพชรเตชินชลบุรีอาร์กิเดกรุ๊ป
กรีดไหมกรีดไหม
น้ำเงินนะครับแดงคือจอมโหดท็อปแมนทองใบรีไซเคิล
กรีดไหมกรีดไหมกรีดไหม กรีดไหม
เงินรางวัลพิเศษอีกแปดหมื่น
บังไหมนี่บังไหม
สมต้องสมศักดิ์ศรีนะครับตอนนี้เดินชนแล้วครับจอมโหดเล็ก
อ้าวยกสามครับ
ถือเข่าคู่นี้น้ำหนักทำมาได้เท่ากันพอดี
ยกสามนี่ดูทางฝั่งจอมโหดเล็กนี่เริ่มจะขยับเกมครับ
จอมโหดไม่หนีนะครับยืนปักหลักรอรอจังหวะที่จะสวนครับ
เพชรเตชินเพชรเตชินนี่ประเภท
ขวาพับนอก
จังหวะ
โดนโดนซ้ายพับนอกเคลียร์
ฝีมือครับ ประเภท ไอคิว มวยสมองมวยครับ เพชรเตชินหนุ่มราศีหรือว่าชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับ
ยังไม่มีใครเจ็บครับด้วยอากาศมันเย็นนะฮะ ถ้ามีเจ็บถ้ามีเหงื่อออกผมผมรับประกันได้เลยครับคู่นี้
แดงนี่จอมโหดเล็กแม่ทองใบรีไซเคิลครับ
อาวุธจะ จะเข้มข้นอย่างแน่นอน ขวาที่ ซ้าย
อืมซ้ายครับ
ไปที่หน้าขา เริ่มเริ่มแรงครับเริ่มเจ็บแล้วครับ เริ่มเจ็บแล้วนะ
นี่ยกที่ยกที่สามนะครับ
ขยับอีกทีไม่ได้ครับ ขวาซ้าย
มาแปดหมื่นครับแปดหมื่นครับอ้าวทะเลาะแล้วทะเลาะแล้วครับ
จอมตีก่อนครับ หันข้างมาตั้งแขนขวาไว้
โอ้ แม่คู่นี้นี่ถือว่าสมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานเลยครับ
ยัง ยังไม่ให้ตี
อาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับโอ้โห
อย่างนี้ ยกสามเลย โอ้โหดูครับแต่ละเม็ด
มาขวาครับ
ไล่มาแล้วครับไล่แขนสู้มาเสียบด้วยเข่าครับ
เพชรเตชินครับ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมให้ขึ้นคอครับโอ
กระเพง ตี ตีจิกไว้ที่ห้น้าขาเลย
มานี่ครับ
ตอนนี้เริ่มดีนะครับเพชรเตชิน
สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานแล้วครับ
ทำได้อย่างที่ตัวเอง เอาไว้หวังเอาไว้อยู่ที่จอมโหดเลยครับ
ยกที่สามครับยกที่สาม
มาอยู่ที่มือซ้ายแล้วตอนนี้
เป็นมวยสองแข้งสองกาบครับทางด้านของจอมโหด ครับจอมโหด
แม่ต้องยอมรับครับขวาของเพชรเตชิน เอ้าโอ้จอมโหดเล็กโอ้สายตาครับเพชรเตชินครับ
อย่างนี้ อย่างนี้สนุกแน่ครับ สู้กันแบบว่าประเภทขิงเหลี่ยมขิงหวังขิงเทียบเลย้
โอ ดูครับ
แปดหมื่นครับ
แดงนี่ซ้ายน้ำเงินนี่ขวาครับ
สู้กันที่แปดหมื่นแล้วก็เข็มขัดแชมเปี้ยนของชมรมสยามภาคอีสานเป็นเดิมพันด้วย
เอ้าขวาครับ ขวาครับเพชรเตชินครับแม่มีเบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ลครับ
พอยืนเข้าซ้ายเข้าล็อกแข้งของทางด้านเพชรเตชินนะครับตอนนี้อยู่ที่จอมโหด
โอ้ยเอาเลยครับ มาราคาราคาตอนนี้นี่เริ่มจะขยับเลยครับ
ดูครับ
มาขวาอีกแล้วครับเพชรเตชินครับ
ยืนมาทางซ้ายขวาขวามาแล้ว
จังหวะเพชรเตชินนี่ออกออกแล้วเห็นครับอืมเอาซ้ายไม่โดนไม่ถึงครับจอมโหดเล็ก
อาวุธคล้ายกัน จับตาดูให้ดีนะ
เอ้าขวาครับโอ
โอ้โหเป็นนี้ครับเตะแล้วผลักข้อ
้ยดูครับ ยุ่งแล้วครับ
แดง
จอมโหดเล็ก
แปลงเอาไว้
ยุ่งเลยครับ
ตีได้ไหมครับ
ไม่ให้ตี
มามวยเข่าคล้องไม่ติด
คุณลำพูนครับแยกก่อนครับ
ทางบ้านมาอีกแล้ว
คล้องไม่ติดนี่ไม่มีโอกาสได้ตีครับหมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สามนะครับโอ้งานเข้าเลยครับ งานเข้าเลยครับแบบนี้ครับ จอมโหดเล็ก แม่ทองใบรีไซเคิลหรือว่าสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับนี่ทางฝั่งแดงครับ ผ่านไปสามยกครับนี่ครับบรรยากาศ
ก็เจเรียนภูซับเล็กนะครับ
พอเดชไฟฟ้าน้ำเกลี้ยงครับ
กับพระประกรณ์ขาวครับเตรียมส่งยอดทุนการศึกษาเลยครับ
นี่ครับประธานเทคนิคครับหมวดรอดได้ดีครับกรรมการจากชุดสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ครับ
ภูซับเล็กกับประกรณ์ขาวครับ ส่งยอดทุนการศึกษาด้วยครับ
ช่วงนี้นี่มาแรงครับกรรมการชุดนี้ครับมาแรงมาแรงครับหมวดรอดได้ดีครับ นี่ เอฟ ซี
ใช้สิทธิ์เลยนะครับผู้ชนะละห้าพันนะ
เอฟซีของ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ มา
หรือแบ่งคนละครึ่งดีอ่ะดูเดือดนะครับ
ติดตามติดขอบครับ งานของดี
เอาให้ดูเดือดไปเลยนะ
ชุมพลบุรีงานปลาไหลครับ นี่ครับทางฝั่งแดงน้ำเงินครับ
นี่
หนุ่มราศีลูกเจ้าพ่อเมเหศักดิ์มีนายกล้านครับนี่นายกล้านศรีสะเกษมาติวเข้มครับ นี่ครับภาพจับไปที่ เพชรเตชินหนุ่มราศีครับมีเขาวังเพชรสุภาพันธ์ นะนี่อาจารย์หมอนพิเคราะห์แน่ครับ ทีมงานสมิงดำเอื้อสัมพันธ์ครับเดินลูกเดียวสิทธิ์อุบลครับ
กลับเข้าสู่เวทีที่หน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับศึกดาวรุ่งเพชรยินดีสารบัวมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด คู่นี้เป็นคู่ ชิงแชมป์ว่างมินิพินเวท สี่สิบจุดห้า กิโลกรัม
อืม
จอมโหดเล็กแมทบายรีไซเคิลแดงครับส่วนน้ำเงินเพชรเตชิน
อ่า ไม่กลัวหนาวครับน้องจีจ้าครับถือไพ่บอกยกบอกว่ายกที่สี่ครับเอามาตามต่อครับ
ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับยกสี่
ที่มีความหมายครับ
งานปลาไหลของดีของพี่น้องชาวชุมพลบุรีครับศึกเพชรยินดี
แพ้ได้สวยๆครับ คว้าแปดหมื่นกลับบ้านไปเลยนะ
วันที่สิบแปดครับ
อ่ะ
สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับคู่ชิงแชมป์ชมรมสยามไพศาล
ใช้เสียงครับ ซ้ายครับเสียบด้วยขวาครับ ของจริงมาแล้วครับ
รุ่นสี่สิบจุดห้ากิโลกรัมครับแดง
สู้กันมาอย่างนี้
จอมโหดเล็ก
ตีเข่าไปที่ปลาย
แม่ทองใบรีไซเคิลครับ
จับแยกครับ
ส่วนน้ำเงินนี่เพชรเตชิน
คนละทรงเลยครับ
ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่จอมโหดเล็กคนเดิม
นี่ยกที่สี่ครับคู่นี้แปดหมื่นครับ
ยืนอยู่ตรงล็อกแข้งพอดีครับ ได้เลยฮะแข้งขวามาแล้วครับคนละทางครับออกก่อนโดนก่อน
โอ้ยขวาครับ
โดนไปอีกเม็ดครับ
เพชรเตชินครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้ขวาทำงานตลอดครับขวาทำงานตลอดครับ
โดนเม็ดที่สามครับ
อ้าวอ้าวขวาอีกแล้วครับ
คว้าคว้าได้หรือเปล่า คว้าได้ไหมครับ คว้าแล้วตีไม่ได้ด้วย
ตีไม่ได้ครับตีช้าไปหน่อยครับ
อ่ะ
อืมมาดูครับ
กรรมการแยกเลยครับกรรมการจับแยกเลยแยกออกมาสู้กันไปเดินเบียดเข้าไปอีก
ขวาครับโอ
โดนดีครับขวาแข้งขวาก็โดนอีก
้ยขวาเนียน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 ครับเพชรเตชินครับ
ครับวันนี้ถือว่า
แต่ว่ามวยเข่าครับทะเลาะแล้วครับมวยเข่าทะเลาะแล้วครับมวยเข่าทะเลาะแล้วครับ
ตีได้ครับ
ตีตีเริ่มเริ่มตีได้แล้วครับ
เข่ามาแล้วจ้า เข่ามาแล้วจ้า
โอ้แดงนี่ประเภทเข่าอาชีพครับยกสี่นี่ถือว่า
ให้จับได้บ่อยๆให้จับดีๆครับดีๆนี่มีหน้าเปลี่ยน
แหมต้อง
เข้าทางมวยเข่าหรือเปล่าครับ
ต้องให้อยู่เลยครับ เข้าได้ผม
แต่ว่าเพชรเตชินนี่ขวายังทำงานครับ
ตีตีเอา
เข่ามาแล้วครับเข่ามาแล้วครับ
ตีออก เอาแล้ว
โอ้มวยเข่าครับแดงครับจอมโหดเล็กครับ
อย่างนี้ มันต้องต่อเนื่องครับ
ขวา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 ยังทำงานครับไม่ไม่ให้ขึ้นคอครับ เพชรเตชินไม่ให้ขึ้นคอครับ
ผ่านไปแล้วครับ
อ้าว
ขวาได้
นี่ยกสี่ครับแปดหมื่นแปดหมื่น
ตอนนี้มอง มองต่อตาแล้ว
ใครจะได้
คนละแบบ
คาดเข็มขัดแชมเปี้ยนชมรมสยามไพศาลครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่
นี่ยกสี่ครับ
ยืนระยะครับความยืนระยะได้ดี
จะมี ประกาศคะแนน
เอาดู
หลังจากชกกันครบห้ายกครับ
อย่างนี้ ตีได้ไหม หมุนมาตี
วันนี้ต้องขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ด เอส พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ดครับ นี่ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างด้วยนะครับ มวยเข่าครับ
เริ่มเริ่มเห็นข่าว
เข่าเริ่มมาแล้วครับ
เริ่มเห็นข่าวของทางด้านจอมโหดเล็กแล้ว
ทางฝั่งแดงครับ นี่ยกที่สี่ครับ
แต่ต้องให้ถี่กว่านี้ครับความถี่ต้องมี
แต่แค่มันติดบังครับ
โอ
โอ้เสียบไป้ที่ขวา
ยมาขวางดอกนี้ครับ ขวางดอกนี้ครับถือว่า
เหนื่อยแล้วครับอย่างนี้
เพชรเตชินครับ
เหนื่อยแล้วครับอย่างนี้
ทำได้ดีเลยทีเดียวครับ
ยิ่งดูยากยิ่ง
เอา ต้องเดินให้เร็วเดินให้ไวครับทางด้านของจอมโหดเล็กเอาโดนถีบครับซ้ายครับ
ตีไม่ให้เข้า
ตอนนี้หลังหลังไหมครับ
อันตรายครับ
หลังของไอ้เจ้าเพชรเตชินนี่ไหมครับ
ด้วยเข่าซ้าย เอาคืนไหมขวาครับตีคืนได้
ลงทุนลงทุนครับลงทุนครับ
เอาคุณตีผมตีนะครับ
ไม่ยอมครับเพชรเตชินไม่ยอมครับเพชรเตชินไม่ยอมครับ
โอ้โหยก ยกเกือบถึงยอดหน้า
อ้าวจอมโหดได้ไหมได้ไหมอ้าวได้
โอ้โห
เอา
มาได้มา
เอาเหลี่ยมเอาทรง
กรรมการแยกครับอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วครับ
ต้องเดินต่อครับจอมโหด เข่ามาเข่าซ้ายเสียบเสียบซ้ายคืน
อืมคู่นี้
ให้เสียบเสียบซ้าย
คู่นี้ครับ อ่าใครที่เชียร์มวยเข่าต้องใจเย็นครับหมดยกที่สี่ครับ
หมดยกครับหมดยกสี่นะครับหมดยกที่สี่
อ้าวดีครับ จอมโหดเล็ก แม่ทองใบรีไซเคิลครับ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ครูเยี่ยมครับ นี่ครับ เหลืออีกหนึ่งยกครับ เราก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แดงนี่ก่อนที่จะขึ้นบนเวทีนี่ทีมงาน มีให้หนึ่งแสนครับทางฝั่งแดงครับแต่ว่าน้ำเงินนี่สู้แค่สี่หมื่นครับนี่ครับอาจารย์สมิงดำครับ ทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับสมิงดำเอื้อสัมพันธ์ครับ เขาวังเพชรสุภาพันธ์อาจารย์หมอนพิเคราะห์แน่
กลับมาที่
นี่เดินลูกเดียวสิทธิ์อุบลครับ
สนามมวยชั่วคราวครับ
กองเชียร์ครับนี่ครับนายกล้านศรีสะเกษครับ
หน้าที่ประการประจำบุรีกับศึก
นายกล้านศรีสะเกษครับ
เราได้เป็นดีสามระบบยกหนึ่งหนึ่งแปด กลับมวยคู่เอกรุ่นเล็กกับบนทีคู่
มาดูว่าใครจะ
ชิงชนะชมรมมวยสยามภาคสามรุ่นสี่สิบจุดห้า
คว้าแปดหมื่นแล้วก็คาดเข็มขัด
กิโลกรัม
แชมป์ชมรมมวยสยามไพศาลรุ่นสี่สิบจุดห้า
ระหว่าง
กิโลกรัมนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้กองลันสารคามนะครับอนุมัติ
เจ้า จอมโหด กับจอมโหดเล็กไม่ทำไมรีไซเคิล
นะเข็มขัดรุ่น สี่สิบจุดห้า ของชมรมสยามไพศาลครับมา
จากบุรีรัมย์ เจอกับทางด้านของเพชรเยเพชรเตชิน
ชิงกันที่
หนึ่งราศีอาร์ตชลบุรีมีเดียกรุ๊ป
งานปลาไหลครับนี่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับแหมวันนี้บันทึกไว้อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครับเหลือยกเดียวครับ
เก็บตั้งแต่ยกห้านะ
เหลือยกเดียวครับ วันนี้ขอบคุณพักยก เจ็ดเจ็ด เอส พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ
งานสนามครับวันนี้ อุณหภูมินี่เกือบติดลบ
ขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดประวีนาคาเซ็นเตอร์
โอ
คลิ้นิกนายแพทย์วิรชนขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ครับ
หนาวซะเหลือเกินนะ งานปลาไหลชุมพลบุรีนะอ่ะ
นี่ต้องขอบคุณรัตนบริการ ขอบคุณทีมงานน้องพาวแรมโบ้ครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ มวยเข่าครับแดงจอมโหดเล็ก แม่ทองใบรีไซเคิลครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรเตชิน ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปหรือว่าหนุ่มราศีครับ มาแปดหมื่นครับ อืมดูครับมาดูครับเพชรเตชินเพชรเตชินครับขวานี่ทำงานตลอดครับ
ดูไพ่ใบสุดท้ายของ สำหรับทางด้านจอมโหดเล็กเลยครับ
โอ้จอมโหดเล็ก แม่พยายามเต็มที่ครับ อืม โอ้ดูครับ ไอ คิว สมองมวยครับ เพชรเตชินครับ แกรู้ว่าแดงนี่เป็นประเภท เข่าในนี่แกไม่ยอมให้ขึ้นคอเลยครับ ชกด้วยสมองครับ ชกด้วยมันสมองครับแต่ว่าเอาจอมโหดเล็กไม่ยอมครับ
แต่ละเม็ดนะครับ กับทางด้านของจอมโหดเล็กนะครับ
จอมโหดเล็กนี่ไม่ยอมครับ
แน่ครับต้องบอกครับว่าวันนี้ ครับทางด้านของเพชรเตชินนะครับ
แต่จอมโหดเล็กนะครับน้ำเงินนี่เพชรเตชินครับ
เบอร์เกตตั้งรับนะครับ
อ้าวอีกอึดใจเดียวครับ
คอย ดักสวนครับโดยแข้งขวาเนี่ย
จบยกนี้ก็จะมีการ
ครับ
ประกาศคะแนนบนเวทีครับ
ยกกากับสองแข้งสองขากับทางด้านของเพชรเตชินนะ
โดย นี่สายข่าวของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ วันนี้ต้องชื่นชมครับ สายตาของไอ้เจ้าเพชรเตชินครับ แต่ว่าแผ่นหลังนี่ โอ้แดงนี่เป็นปื้นนะครับอ้าวจบครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอ คะแนนบนเวทีครับเนี่ยอาจารย์สมิงดำให้ทองครับหนึ่งเส้นครับสมิงดำเมื่อสัมพันธ์ครับ อ้าว นี่อาจารย์อ้นธนพลครับ พิธีกรที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ประกาศคะแนนบนเวทีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปทราบผลคะแนนใครจะเป็นแชมเปี้ยนพร้อมเงินรางวัลอีกแปดหมื่น
อาจารย์เอานักมวยหันหน้ามาทางนี้เด้อ
ขอเรียนเชิญท่านนายกเสรีซื่อรำกับท่านนายก วิจัยเย็นรำครับสองท่านครับบนเวทีครับ
โอ้ยดูครับเพชรเอเชียพี่ชาย
เรียนเชิญท่านนายกเสรีคาดเข็มขัดเรียนเชิญท่านนายกวิจัย
พี่ชายมาให้อีกสองเส้นครับแม่ได้สามเส้น
ให้เกียรติมอบเงินรางวัลแปดหมื่น ขณะนี้เรากำลังรอคะแนนจากส่วนกลางครับจากกรรมการผู้ชี้ขาด
เอ้า มุมแดง
ขอแสดงความยินดีครึ่งหนึ่งก่อนนะครับสำหรับแฟนอาร์เจนตินาครับกำลังจะหมดครึ่งแรก สองศูนย์ ครับ
อาจารย์อ้นมุมแดงไปไหนมุมแดงเรียกมุมแดงขึ้นมาดิ
อ้าวฝั่งแดงยังไม่ต้องลงนะลูกยังไม่ทราบผลแพ้ชนะรีบลงไปไหนลูก
แล้วแล้วเงินรางวัลดูเดือดจะไม่รับเหรอ จอมโหดมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อืมชิงแชมป์ชิงแชมป์ต้องต้องประกาศคะแนนนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับว่าสารภาพไวจังครับนักมวย เออ
ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ต่อไปจะเป็นผลการให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านแชมเปี้ยนรุ่นมินิพินเวทน้ำหนัก สี่สิบจุดห้า กิโลกรัม กรรมการชูชีพกีฬามครับให้แดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้า
แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ
อาจารย์บริกิตเพิ่มพูนให้แดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงินสี่สิบเก้า
แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า
อาจารย์วุฒิชัยล่วงพวงให้แดง สี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า
แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า
ผลการแข่งขันครับแชมป์รุ่นมินิพินเวท สี่สิบจุดห้า กิโลกรัมได้แก่มุมน้ำเงินครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นี่ครับ
เรียนเชิญท่านนายกเสรีครับให้เกียรติคาดเข็มขัดแล้วก็เรียนเชิญท่าน
ท่านนายกเสรีซึลำนะครับ
นายกวิจัยครับให้เกียรติมอบเงิน แปดหมื่น บาท
แล้วก็ทุนการศึกษาอีกแปดหมื่นครับ
แล้วก็น้องๆร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนคาดเข็มขัดนิดนึงครับ
อ่ะนี่ครับท่านนายกเสรีซึลำนะครับ ขึ้นมาเป็นตัวแทนของผู้กองอรัญสารคามนะครับคาดเข็มขัดแชมป์ ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่น สี่สิบจุดห้า กิโลกรัมพร้อมกับเงินอีก แปดหมื่น นะครับ อ่ะทีมงานเข้ามาเลยครับทีมงานทีมงานเข้ามาเลยครับ
อ่ะเชิญครับ
นี่ครับท่านนายกเสรีครับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับ ท่านเสรีซึลำนะครับมาถือว่าโปรโมเตอร์ใจใหญ่เลยครับจัด ชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
แสดงความยินดีกับเพชรเตชินชลบุรีอาร์ตเมเดียกรุ๊ปครับเป็นแชมเปี้ยนฟิลิปปินส์เวท สี่สิบจุดห้า กิโลกรัมของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้ประธาน จัดอันดับนะท่าน เลขาธิพิชิตมวยสยามนะครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จานเดี๋ยวชูมือให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมออก YouTube อ่า อ่า วันนี้เป็นเป็นเจ้าสัวเลยครับไอ้เจ้าเพชรเตชินหนุ่มราศีครับ โอ้เดี๋ยวให้ ครับ อาจารย์สิมิงดำเดี๋ยวมามาคู่กับนักมวยหน่อยอาจารย์สิมิงดำ อาจารย์สิมิงดำมาคู่กับนักมวยแป๊บนึงเดี๋ยวช่อง YouTube แป๊บนึงอ่านี่ครับ นี่ครับ โฉมหน้าของแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่น สี่สิบจุดห้า ครับ เพชรเอเชียพี่ชายพ่อครับนี่ ครับ หนุ่มราศีลูกเจ้าพ่อเมเหศักดิ์ครับทีมงานคุณภาพครับ ก็ติดตามบรรยากาศตรงนี้ได้ที่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามขอบคุณอาจารย์กิติศักดิ์ศรีแก้วด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวถ่ายรูปข้างล่างได้ต่อนะครับ
ก็คงจะลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้ครับขอบคุณเอฟซี
เชิญชมคู่ต่อไปเลยครับ
ขอบคุณ นะ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ